สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TikTok Community Meet Up ครั้งที่ หนึ่ง นะคะ วันนี้วิวมาร่วมงานด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะ ไปกันเลย
เมื่อเรามาถึงงานนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนค่ะทุกคน แล้ววันนี้วิวก็มาถึงก่อนเวลางานนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้มาถ่ายรูปบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ตื่นเต้นกับมุมนี้มากเลยค่ะทุกคนที่ TikTok เตรียมไว้ให้ จะเป็นการถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะทุกคนคือถ่ายตอนนั้นแล้วก็ได้ไฟล์คลิปตอนนั้นเลยเลิศมากชอบมากและนี่จะเป็นหน้าตาแอดมิน TikTok ถึงเวลางานนะคะ พอเราเข้าไปเขาก็จะมีประกาศทิศทางของปีหน้าแล้วก็มีการเชิญ guest มาพูดคุยค่ะซึ่งวิวชอบคนนี้มากเลยทุกคนรู้จักกันไหมนี่คือซอกกาหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการเล่นเกมกันค่ะกลุ่มของวิวก็จะเป็นกลุ่มที่ สิบ นะคะ ได้สินค้าเป็นกระทะ พอได้สินค้าที่เป็นโจทย์แล้วนะคะ เราก็ต้องมาจับกลุ่มทำงานกันค่ะทุกคน กิจกรรมนี้ก็คือสนุกมากๆ แล้วระหว่างที่รอผลประกาศนะคะ ก็จะมีการสัมภาษณ์ creator ไปถึงมีเซอร์ไพรส์เป็นมินิคอนเสิร์ตให้พวกเราได้ชมกันด้วย แล้วก็มาถึงการประกาศผลรางวัลนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นกลุ่มวิวที่กำลัง present กันอยู่ แต่จะบอกว่ากลุ่มวิวไม่ได้รางวัลนะคะ แต่ก็ได้มิตรภาพใหม่ๆจากพี่ creator ท่านอื่นๆด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังอยากจะลงมือทำอยู่วิวก็อยากจะบอกว่าทำไปเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปรอ อย่ายอมแพ้เพียงแค่คนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้ เพราะไม่มีใครลดคุณค่าเราได้หากเราไม่ยินยอม และสุดท้ายก็มากินข้าวกับเพื่อนๆ creator ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์ให้วิวด้วยนะคะ